วันที่ 6 มีนาคม 2567 หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจบูรณาการด้านแรงงานในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยดำเนินการตรวจสถานประกอบการจำนวน 2 แห่งดังนี้ 1. บ้านไร่ใจรักรีสอร์ทตั้งอยู่เลขที่ 277 หมู่ 2 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ประกอบธุรกิจโรงแรมที่พักในขณะเข้าตรวจพบพนักงานประจำจำนวน1คนเป็นผู้ดูแลสถานที่ จากการตรวจสอบทราบว่าสถานประกอบการมีการจ้างงานคนในพื้นที่ทำงานเฉพาะในช่วงวันหยุดที่มีผู้มาใช้บริการ ในการนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีได้มีหนังสือให้นายจ้างมาพบ กรณีส่งเงินกองทุนประกันสังคมไม่ถูกต้อง ตลอดจนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมีหนังสือให้นายจ้างมาชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป 2. บริษัทพอเพียงอินดัสที่จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 130/1 หมู่ 5 ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ประกอบธุรกิจผลิตน้ำดื่ม มีพนักงานจำนวน 110 คนโดยเป็นคนไทยทั้งหมด ในการนี้ได้สุ่มสัมภาษณ์การทำงานของแรงงานในสถานประกอบการโดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน สรุปผลการสัมภาษณ์ไม่พบข้อบ่งชี้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและทุกหน่วยงานได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆตามภารกิจหน้าที่